สวัสดีค่ะ วันนี้ผมจะพามาดูตัว MG XPOWER นะคะ แล้วก็ตัว MG4 V Long Range ของเรานะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่รอรถนะคะ ที่สามารถขับขี่ได้อยู่ประมาณ 500 กว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับ MG4 นะคะ ตัว V นะคะ ตัวนี้นะคะ ขับเคลื่อนได้ระยะทางถึง 540 กิโลเมตรเลยนะคะ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะคะ ซึ่งแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 64 กิโลวัตต์ฮาวนะคะ ราคาของคัน MG4V คันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 889,000 บาทนะคะ ซึ่งนะคะ พวกระบบความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีเหมือนเดิมนะคะที่ได้มานะคะสำหรับคันนี้นะคะมีอะไรเพิ่มมาจากรุ่นเดิมบ้างนะคะ ก็จะเป็นคันนี้เลยค่ะ ตัวมือจับนะคะ มือจับเนี่ยจะมีมือจับให้ 3 จุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีตรงไหนอีกที่วางแก้วด้านนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ที่วางแก้วนะคะสำหรับรุ่นใหม่เนี่ยเราจะเพิ่มสีส้มเข้ามานะคะ ลูกค้าท่านไหนที่รอนะคะสำหรับที่ปัดน้ำฝนหลังนะคะ เราก็จะมีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้แล้วนะคะ รุ่น V ก็จะมีรุ่น V กับรุ่น X ก็จะมีไฟ position เหมือนเดิมนะคะค่ะรุ่น V กับรุ่น V กับตัว X ก็จะมีไฟ position เหมือนเดิมนะคะ ส่วนระบบ iSmart กล้องรอบคันก็ยังมีเหมือนเดิมค่ะนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้รถที่เป็นรถขับขี่แบบสปอร์ตนะคะผมแนะนำให้ใช้เป็นตัวคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู X Power กันค่ะว่า X Power เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ในระยะทางนะคะ ในระยะในตัวแบตเตอรี่ที่เท่ากันนะคะ ก็คือ 64 กิโลวัตต์ฮาวไปดูกันค่ะว่าตัว MG4X เนี่ยมีอะไรบ้าง G4X Power นะคะ จะเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ มอเตอร์ไฟฟ้านะคะ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะคะ คันนี้จะสามารถวิ่งได้อยู่ที่ 408 นะคะ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะคะ จะมีระบบ One Pedal มาให้เรานะคะ จะช่วยในระบบแทนการเบรกให้เราได้เลยนะคะสำหรับการวิ่งนะคะจาก 0 ถึง 100 เนี่ยจะใช้เวลาเพียง 3.8 วินาทีเท่านั้นนะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนัง Alcantara นะคะ ซึ่งเป็นเบาะหนังสปอร์ตนะคะสำหรับรถสปอร์ตเลย ส่วนระยะเบรกเนี่ย0ถึง100อะค่ะ ระยะเบรกจะอยู่เพียงแค่ 33.9 เมตรเท่านั้นนะคะ ซึ่งถือว่าในรถระดับที่วิ่งความเร็วแรงขนาดนี้นะคะ ระยะเบรกเนี่ยสำคัญมากนะคะ คันนี้ก็จะมีกล้องรอบคันมาให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับราคาของ XPOWER นะคะ จะอยู่ที่ 1,119,900 บาทค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่รอรถสปอร์ตสปอร์ตนะคะ ขับขี่แบบแรงทันใจเรานะคะ สามารถเลือกเป็นตัว XPOWER ได้เลยนะคะ ส่วนระบบความปลอดภัยของเราก็จะมีมาครบครันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตัวนะคะ Lane Keep Lane Assist นะคะ Adaptive Cruise Control นะคะ และตัวที่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหน้าก็คือตัว Adaptive Grille ค่ะ กระจังหน้าเป็นแบบระบบแปรผันนะคะ ไว้สำหรับระบายความร้อนนะคะ XPOWER ตอนนี้นะคะ มีรถสำหรับส่งมอบให้ลูกค้าทุกท่านแล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากเทใจนะคะ หรือสอบถามข้อมูลนะคะ สามารถติดต่อมาที่บอมได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้บอมลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Thank you.